เรามีเป้าหมายใหม่คือการไปถึง1นึล้านบาทภายในระยะเวลา5ปีจริงๆเคินๆนะผมไม่ได้มาอยู่ในฐานะในการเป็นบอสอีกหนึ่งคนใน D a g r ห้างกรุ๊ปนะโอเคเทมมาทำอะไรครับนีก็คุณนัดผมมาผมมาทำอะไรเนี่ยถ่าย Q&A ครับ Q&A ครับได้ฮะ มาโงมาเดคอนกรุ๊ปใช่ไหมครคำตอบง่ายง่ยเขาจ้างเ,าเขาจ้างให้มาดูกันตลาดไงแล้วถามต่อมาคือว่าอะไรนะดีกว่าที่อื่นยังไงง่ายๆเลยครับคำตอบคือ3 d ดี3ด <D S> ีคืออะไรใช่สมิติที่เราใช้ในโรงหนังอะไร <โอ S 1> ครับเนี่ยสดี <3 D S 1> คือมีสิ่งที่ดีๆที่สุดอยู่3อย่างสินค้าดีราคาดีการตลาดดีครับ แยกเป็นอย่างๆเลยคือสินค้าดีแน่นอนว่าสินค้าทุกผลิตภัณฑ์เราได้รับการรับรองจากออยอยู่แล้วครับผมราคาดีครับเมื่อเปรียบเทียบจากส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปในสินค้าทุกประเภทของเรานี่คือเกรดพรีเมียมท้งนั้นเลยนะครับและราคาขายคือเอาจริงคือราคาถูกและคุ้มมากๆจึงเป็นผลดีต่อผู้บริโภคและตัวแทนจำหน่ายทุกคนด้วยส่วนการตลาดดีครับเรามีพรีเซนเตอร์ที่ดีถึงแม้ว่าจริงๆเขาอาจจะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นบอยประกันปองนวั์ โดมประกอ์ลำฝนตกขี้นอยู่ไรผพูดเองนะครับ you know ส่วนเรามีทีมโปรดักชันอินเฮ้าส์ด้วยสามารถรองรับแล้วก็บริการบอสตัวแทนจำหน่ายได้ทุกๆคนเลยเขามีทุกอย่างเลยนะที่เนี่ยมีทุกอย่างไม่มีอย่างเดียวประโยชน์โอเค ินๆน,นะเพราะว่าผมไม่ได้มาอยู่ในฐานะในการเป็นบอสอีกหนึ่งคนใน The Icon Group นะจริงๆแล้วผมมาเป็นทีมงานคนหนึ่งเอางี้ดีกว่าในการช่วยให้ตัวทางจำหน่ายทุกคนนะครับสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงตัวสินค้าของเราที่มันมีคุณภาพแบบนี้ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็แบรนด์ The i คอน Group เป็นที่รู้จักมากขึ้นกว่านี้ยิ่งๆขึ้นไปโเคโเทเท่ คือจริงแล้ว The i c o n Warehouse คือใหญ่มากสามารถรองรับสินค้าได้ 5ล้านชิ้นนะ <Wow. S 1> แต่ได้ข่าวนะฮะว่าตอนนี้คร่าวๆเนี่ยไม่น่าจะเพียงพอแล้วเนื่องจากว่าระบบการสั่งซื้อของเราเนี่ยมันเกิน5ล้านชิ้นไปแล้วครับอย่างแน่นอนที่เราเก็บสินค้านะตรงนี้ดีไอคอนแวร์เฮาส์นะครับวัสดุที่ใช้ก่อสร้างเป็นระบบฟูดเกรดคือระบบที่ดีที่สุดมีระบบรักษาความปลอดภัยและซีซีทีวีตลอด24ชั่วโมงนอกจากนั้นยังเป็นระบบปิดด้วยนะครับด้วยอุณหภูมิที่25องศาตลอดเวลาด้วยเพราะฉะนั้นคือสินค้ายังคงคุณภาพได้เหมือนเดิมเหมือนเพิ่งผลิตเสร็จสดๆร เดี๋ยวนี้ครับธุรกิจออนไลน์มันมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วและเอาง่ายๆถ้าลงสเปซิฟิกมาที่ดีไอคอนกรุ๊ปคุณฟังไง่ายๆเลยนะปีแรกยอดขายรวมของเขาสามกว่าล้านปีที่2ก็ยังธรรมดาอยู่หลักร้อยล้านเหมือนเดิมแต่ปีนี้ครับปีที่3จนถึงวันนี้นะจะ4 0 0 0ล้านแล้วนะ <Wow. S 1> และบอสพอลครับได้พูดเอาไว้เองว่าตอนนี้ครับเรามีเป้าหมายใหม่คือการไปถึง100 0ล้านบาทภายในระยะเวลา5ปีสำหรับผมนะผมว่าน่าจะเร็วกว่านั้นแน่นอน โมเดิมก่อนโคตรสวยเลยนึกว่าบ้านแบบคารื้นหากแต่จริงมันคือโรงเรียนสอนธุรกิจที่ทันสมัยและไฮเทคที่สุดในประเทศตอนนี้เลยนะและตอนนี้ New The i c o n House ใหญ่กว่าเดิมตกแต่งสวยงามกว่าเดิมแปลว่าตัวแทนจำหน่ายทุกๆคนสามารถมาใช้ที่นี่ได้ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ไม่ว่ามันจะเป็นการทำงานหรือว่ามานั่งชิวๆยางได้เลย ผมกะว่าจะย้ายเสือ่อผืนหมอนใบมาสิงสถิตยอยู่ที่นี่นนนระบบหนึ่งที่สามารถทํางานกับที่นี่และเป็นพาร์ทเนอร์กับที่นี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือ Dropship Fulfillment ครับเป็นระบบหลังบ้านทําให้คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าเองไม่ต้องส่งสินค้าเองไม่ต้องแพ็คสินค้าเองทํางานง่ายๆได้ผ่านโทรศัพท์มือถือเพียงแค่เครื่องเดียวนี่แหละครับออฟฟิศของคุณแค่นี้เลยโคตรง่ายพร้อมจบที่สุดแล้วดิ เดือนนี้ล่าสุดเลยโปรโมชั่นนี้คือกำลังโคตรร้อนแรงเลยเดี๋ยวเราจะมีทริปไปหัวหินไปด้วยในทริปนี้สามารถ2องคืนครับที่หัวหินก็เรียกว่าเต็มคร่าเอาอย่างนี้ดีกว่ากินอยู่ฟรีสบายๆนะครับแต่เท่าที่รู้ก่อนหน้านี้ก็มีโปรโมชันในทุกๆเดือนเลยโหมีโปรโมชันแจกรถประจำตำแหน่งของพวกเขาครับ ไม่ใช่แค่รถตู้เลย SLK <Wow. S 1> ตอนนี้แจกไปแล้ว20กว่าคันภายในระยะเวลา8เดือนและเป้าหมายคือตอนนี้กล่าวว่าจะแจกจนถึง100คันอ <S <S นอกจากนั้นยังมีไอคอนรีวอร์ดด้วยก็คือสามารถสะสมคะแนน <S <S แล้วก็มาแลกของที่เราต้องการได้ไม,ม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนมต่างๆนาฬิการถคอนโดบ้านคือเฮ้ยบ้าบอก,กอัยไก่กุกๆไปแล้วและล่าสุดได้ข่าวเขามีแจกแหวนเพชรด้วยนะเพชนพรน้ำรอยเลยจ้ะ กูไหนฮอตสุดเหรอนี่เลยล่าสุดบูมกลูต้าช็อตได้ข่าวว่าล่าสุดเพื่อนได้รับรางวัลอา่า <c oughs> นี่ไงรางวัล HELLO BEAUTY AWARD 2021 EDITOR CHOICE นี่ล่าสุดเลยครับฮอตมากตัวนี้คื้นด้วย ผมู้สึกว่าออนไลน์ยังไงก็มาและที่สําคัญมันมาแล้วและมันจะคงอยู่ไปเรื่อยๆตอนนี้ครับโทรศัพท์มือถือแทบจะเป็นอวัยวะที่3 3าของเราแล้วอ่ะทีนี้เราจะหาสตาค์เราจะทําธุรกิจกับมันยังไงแลวสิ่งใดครับคุณจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนว่าคุณกําลังทำกับบริษัทอะไรสินค้าที่คุณกำลังจะขายคือสินค้าอะไรได้คุณภาพหรือเปล่าผมเชื่อว่าผลลัพธ์จะเกิดกับตัวคุณเองโอ้บอสพอนี่คือมีของสะสมก็คือเป็นนาฬิกาและกีตาร์ใช่ไหมอันนี้ เล่นดนตรีมไม่เป็นไงเพราะถ้าเล่นดนตรีเป็นร้องเพลงเป็นผมไม่เป็นพิธีกรหรอกครับนะส่วนนาฬิกาเนี่ยคือเป็นคนรักนาฬิกาเหมือนกันและผมเชื่อว่าบอสจะได้ดูคลิปนี้แน่ๆสูงไปเลยจำพังพังพัง,พงผมขอพูด <laughs> ขนาดนี้ถ้าผมเป็นพี่ผมต้องให้ให้นาฬิกาให้จริงบอสพอน่ารักมากนะคือจริงๆแล้วรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนจริงจัง เขาก็จริงจังแหละในเฉพาะเรื่องการทํางานแต่โดยปกติแล้วก็คือคนที่แบบใช้ชีวิตกันง่ายง่ยไม่ไม่คิดว่าเขาจะเข้าถึงได้ง่ายขนาดนี้นะครับก็เป็นคนน่ารักแล้วก็คนที่ทำงานออกับเขาก็น่าจะมีความสุขทุกคนมีคำถามโพิ่มไหมหมดแล้วนะไม่มีนะถ้ากคลิปนี้หมดเวลาแล้วคงจะขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้สาหรับคลิป q a ของกันกระถาวรนะครับแต่ถ้าคุณมีคําถามอะไรอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของบริษ,ษัทเกี่ยวกับเรื่องของตัวผมหรือแม้กระทั่งบอสเขาเอง คอมเมนต์ไม่เลยเดี๋ยวกันกัน่าทางวันจัดให้นะครับวันนี้ไปที่